อริยมรรคมีองค์แปด กตะมันจะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง ภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโคเสยยะทีทัง คือหนทางอันประกอบด้วยองค์แปด อันประเสริฐนี้เอง องค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป ความเห็นชอบ ความดำริชอบ สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว วาจาชอบ การงานชอบ อาชีวะชอบ สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ความเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ กะตะมาจะภิกขเว สัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย ความเห็นชอบเป็นอย่างไร ยังโขภิกขเว ทุกเขยานัง ภิกษุทั้งหลาย ความรู้ในทุกข์ ทุกขสมุทเยยานัง ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกขนิโรเทยานัง ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ทุกขนิโรธคามินิยาปฏิปทายะยานัง ความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ อะยังวุจจติภิกขเว สัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า ความเห็นชอบ กะตะโมจะภิกขเว สัมมาสังกัปโป ภิกษุทั้งหลาย ความดำริชอบเป็นอย่างไร เนกขัมมะสังกัปโป ความดำริในการออกจากกาม อัพยาปาทะสังกัปโป ความดำริในการไม่พยาบาท อวิอวิหิงสาสังกัปโป ความดำริในการไม่เบียดเบียน อะยังวุจจติภิกขเว สัมมาสังกัปโป ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า ความดำริชอบ กะตะมาจะภิกขเวสัมมาวาจา ภิกษุทั้งหลาย วาจาชอบเป็นอย่างไร มุสาวาทาเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการพูดเท็จ ปิสุนายะวาจายะเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้น จากการพูดยุให้แตกกัน พรุสายะวาจายะเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้น จากการพูดหยาบ สัมผัปปราปะเวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้น จากการพูดเพ้อเจ้อ อะยังวุจจติภิกขเว สัมมาวาจา ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า วาจาชอบ กะตะโมจะภิกขเวสัมมากัมมันโต ภิกษุทั้งหลาย การงานชอบเป็นอย่างไร ปาณาติปาตา เวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ อทินนาทานา เวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้น จากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี เจตนาเป็นเหตุงดเว้น จากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย อะยังวุจจติภิกขเว สัมมากัมมันโต ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า การงานชอบ กะตะโมจะภิกขเว สัมมาอาชีโว ภิกษุทั้งหลาย อาชีวะชอบเป็นอย่างไร อิทะภิกขเว อริยสาวโก มิจฉาอาชีวัง ปหายะ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ละการหาเลี้ยงชีพที่ผิดเสีย สัมมาอาชีเวนะ ชีวิกัง กัปเปติ สำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการหาเลี้ยงชีพที่ชอบ อะยังวุจจติภิกขเว สัมมาอาชีโว ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า อาชีวะชอบ กะตะโมจะภิกขเวสัมมาวายาโม ภิกษุทั้งหลาย ความเพียรชอบเป็นอย่างไร อิทะภิกขเว ภิกขุอนุปปันนานัง ปาปกานัง อกุศลานัง ธัมมานัง อนุปาทายะ ฉันทัง ชเนติ วายมติ วิริยัง อาระพติ จิตตัง ปัคคณหติ ปะทะหติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความไม่บังเกิดแห่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้บังเกิด อุปปันนานัง ปาปกานัง อกุศลานัง ธัมมานัง ปหานายะฉันทัง ชเนติ วายมติ วิริยัง อาระพติ จิตตัง ปะคันหติ ปะทะหติ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการละเสีย ซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย ที่บังเกิดขึ้นแล้ว อนุปันนานัง กุศลานัง ธัมมานัง อุปาทายะ ฉันทังชเนติ วายมติ วิริยัง อาระพติ จิตตัง ปัคคันหาติ ปัทหติ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการบังเกิดขึ้น แห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้บังเกิด อุปปันนานัง กุศลานัง ธัมมานัง ทิติยา อสัมโมสายะ พิยโยภาวายะ เวปุลยะ ภาวนายะ ปาริปุริยาฉันทัง ชเนติ วายมติ วิริยัง อาระพติ จิตตัง ปัคคันหติ ปัทหติ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความยั่งยืน ความไม่เลอะเลือน ความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ ความเจริญ ความเต็มรอบ แห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว อะยังวุจจติภิกขเว สัมมาวายาโม ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าความเพียรชอบ กะตะมาจะภิกขเวสัมมาสติ ภิกษุทั้งหลาย ความระลึกชอบเป็นอย่างไร อิทะภิกขเวภิกขุ กาเย กายานุปัสสี วิหารติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ อาตาปีสัมปชาโน สติมาวิเนยะโลเก อภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เวทนานุ เวทนานุปัสสี วิหารติ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ อาตาปี สัมปชาโน สติมาวิเนยะโลเก อภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ จิตเตจิตตานุปัสสีวิหรติ เป็นผู้มีปกติพิจารณา เห็นจิตในจิตอยู่ อาตาปีสัมปชาโน สติมาวิเนยะโลเก อภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจ ในโลกออกเสียได้ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหรติ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเก อภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ อะยังวุจจติภิกขเวสัมมาสติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าความระลึกชอบ กะตะโมจะภิกขเวสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย ความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไร อิทะภิกขเวภิกขุ วิวิจเจวะ กาเมหิ วิวิจจะ อกุสเลหิ ธัมเมหิ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย สวิตกัง สวิจารัง วิเวกชัง ปีติสุขขัง ปะทมังชานัง อุปสัมปัชชะวิหรติ เข้าถึงฌานที่หนึ่ง อันมีวิตกวิจารมีปีติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ วิตกะวิจารานัง วูปสมา อัจฉตัง สัมปสาทนัง เจตโส เอโกทิภาวัง อวิตกกัง อวิจารัง สมาธิชัง ปีติสุขขัง ทุติยัง ชานัง อุปสัมปัชชะ วิหรติ เพราะวิตกวิจารระงับลง เธอเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ ปีติยาจะวิราคาอุเปกขโก จะวิหรติ สโต จะสัมปชาโน สุขัญจะ กาเยนะ ปฏิสังเวเทติ ยันตัง อริยา อาจิกขันติ อุเปกขโกสติมา สุขวิหรติ ตติยังชานัง อุปสัมปัชชะ วิหรติ เพราะปิติจางหายไป เธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้ มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม และได้เสวยสุขด้วยนามกาย ย่อมเข้าถึงฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย กล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เฉยอยู่ได้ มีสติ มีความเป็นอยู่เป็นปกติสุข แล้วแลอยู่ สุขัสสะ จะปหานา ทุกขัสสะ จะปหานา บุพเพวะ สัมมานัสสะ โทมนัสสานัง อัตถังขมา อัตทุกขมสุขัง อุเปกขาสติ ปาริสุทธิง จตุถัง ชานัง อุปสัมปัชชะ วิหรติ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ และความดับหายแห่งโสมนัส และโทมนัสในกาลก่อน เธอย่อมเข้าถึงฌานที่สี่ อันไม่มีทุกข์ และไม่สุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขา แล้วแลอยู่ อะยังวุจจติภิกขเว สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าสัมมาสมาธิ อิทังวุจจติภิกขเว ทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทา อริยสัจจัง ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลเราเรียกว่า อริยสัจ คือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์